สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ในช่องของน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องมีรถนะคะ เก๋งนะคะ Toyota Vios เข้ามาให้พี่ๆนะคะ นี่เลยนะคะ เผื่อใครที่กำลังหาอยู่นะจ๊ะ Toyota Vios มีทั้งสีขาว สีบรอนซ์นะคะ พี่ๆค่ะพี่ๆคนไหนที่หารถใช้งานนะคะ วันนี้นะคะมาจองออกรถกับน้องฝนเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้น เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ ก่อนออกรถนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะคะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาหาน้องฝนได้สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถทุกคันนะคะ เรามี warranty หลังการขายนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันเลยนะคะ พี่ๆจ๋ามั่นใจได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามน้องฝนได้ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องฝนพาพี่ๆนะคะ มาดูคันแรกคันนี้กันเลย นี่ สวยมาก Toyota นะคะ Vios นะคะ คันนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า เมตร ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวสวยๆ คันนี้นะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ อืม ให้ดูกันชัดๆ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลย อ่ะ นี่ค่ะ ภายใน นี่ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ดู เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ พี่ๆค่ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ พวงมาลัย สามารถเปิดเสียงปิดเสียงนะ รับสายวางสายอะไรได้หมดเลยนะคะ ได้เบาะหนัง เบาะไม่มีรอยขัด ไม่มีรอยย่น เบาะเดิมโรงงานนะคะ พี่ๆคะ คันนี้มาในพร้อมกับหน้าจอสัมผัสเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลยสวยไหมเอ่ย control ก็เป็นสี pink gold นะคะ สีสวยสีหายากสภาพสวยๆนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่พี่ขา อ่ะเรามาดูด้านหลังนิดหนึ่ง นี่ค่ะ ด้านหลังก็เบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นสภาพเบาะสวยคันนี้บอกเลยว่าพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะ อย่ามัวแต่มองเดี๋ยวรถจะติดจอง บอกเลยว่ารถสวยรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่แท้ทุกคันนะคะ พี่ๆขาสนใจอยากออกรถนะคะทักกันเข้ามาหาน้องฝนได้เลยนะคะ สอบถามเรื่องเอกสาร ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ พี่ๆขา นี่ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะคะ รีบทักมาเลยนะ ด้านหลัง นี่ Vios เอสวยๆป้ายทะเบียนสวยๆ พี่ๆขา อ่ะให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อื ม โอเค คันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ๆค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ นี่อ่ะ คันต่อไปค่ะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry คันนี้เป็นตัว Entry นะคะ ตัวรองจากตัว Mid นะคะ ปี สองพันยี่สิบ สีขาว คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ผ่อน เจ็ดพัน เหมือนกันเลยนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึง อ่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ นี่สภาพสวยเหมือนกันเลยนะคะ เกียร์ออโต้ ได้เบาะหนัง เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่น สภาพเบาะสวยงาม เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตดู แป๊บนึงนะจ๊ะ เออ เม็ดอาร์ตพรมสวยงามนะคะพี่ๆเม็ดอาร์ตพรมสวยงามนะ มั่นใจได้นะคะ สภาพสวย ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่พี่ขา นี่ สวยไหมเอ่ย พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาหาน้องฝนได้ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านหลัง นี่ค่ะ นี่ สภาพสวย อันเนี้ยมันจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่เบาะผ้าก็มีลวดลายให้นิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ ตรงกลางเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ด้านหลังหนึ่งช่องนะคะ นี่สภาพแบบนี้เลย เดี๋ยวเปิด เอ่อ ด้านหลังให้แป๊บหนึ่ง นี่เปิดด้านหลังกดตรงนี้เลยนะ กดขึ้น ก็มาดูด้านหลังกัน นี่ค่ะ นี่ ด้านหลังกว้างขวางมากๆนะคะ ตั้งของวางของใส่ของได้เยอะนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ สภาพสวยเดิมแท้แน่นอน อืม ใครที่หาอยู่ วีออส วีใจ มาเลยค่ะพี่ๆ ได้รถสวย เอาไปใช้งานนะคะ ได้รถสภาพดีนะคะ รับประกันรถของน้องฝนไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมแท้แน่นอนค่ะ สภาพเดิมๆ นี่ ฝากระโปรงด้านหลัง แผ่นกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวย เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ โอเค คันนี้ นี่ อ่ะ ให้ดูทุกซอกทุกมุม นี่จ้ะ นี่เลย สีขาวผ่านไปอีกหนึ่งคัน มาดูสีบรอนซ์กันบ้าง Toyota Vios เหมือนกันเลยคันนี้นะคะ พี่ๆค่ะสวยด้วยนะคะ นี่สวยมากไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่ Vios คันนี้เป็น Yaris นะคะ เอ ที เผื่อพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะ สวยมากคันนี้เป็น เอ ที นะคะ สี่ประตูนะ ไม่น้อยมากคันนี้อ่ะพี่ๆได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รับสายวางสายเลื่อนเพลงอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ได้เบาะผ้านะคะเบาะก็มีลวดลายให้เล็กๆน้อยๆกิมมิคกิมมิคน่ารักเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเสียงวิทยุอะไรใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวฝนขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้ดูนิดนึง นี่ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะพี่ๆขา ตัวนงตัวน็อตนะคะ ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะพี่ๆขา อ่ะ มีใครที่หาอยู่ Yaris สี่ประตู มีไหมจ๊ะ สภาพรถสวย คันนี้เลย อ่ะ คันต่อไป ด้านหลังไม่ใช่คันต่อไปด้านหลัง นี่ค่ะ นี่ เบาะผ้าเหมือนกันเลย เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่น นี่ค่ะพี่ๆ สวยไหมเอ่ย โอเค ประมาณนี้นะคะ Yaris เอ ที สี่ประตู มีใครที่หาอยู่มีบ้างไหมจ๊ะ ใส่คิ้วมาให้เรียบร้อย นี่ค่ะ สวยๆ สภาพสวยๆ สภาพดี อ่ะ นี่ค่ะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากได้รถเก๋งผ่อนเบาๆนะคะ อยากได้รถเก๋งฟรีดาวน์นะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอน้ำฝนฟรีดาวน์ได้นะคะ ที่ร้านนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักรถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันเลยนะคะ อยากออกรถนะคะ นึกถึงน้ำฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ มั่นใจได้นะคะ พี่ๆค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านมีทั้งหมด สาม สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพนะคะ แล้วก็อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี สอง สาขานะคะ สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะ ที่น้ำฝนยืนอยู่ตรงนี้นี่เลยตรงนี้เลย และอีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินนะคะ ใกล้ที่ไหนก็แวะกันเข้ามาดูรถ บอกว่ามาหาน้องฝน น้องฝนยินดีให้บริการสำหรับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถทุกคันนะคะ เรามีการตรวจเช็คให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ แล้วก็ก่อนออกรถของเรามีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า สามสิบ จุดกันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษากับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่สุราษฎร์ไม่จำเป็นต้องอยู่ภาคใต้ อยู่จังหวัดอื่นก็สามารถออกรถกับน้องฝนได้นะคะ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน และมีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจแค่ยกหูหาน้องฝน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้ำฝนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ